อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆยัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องบีมจะมาทำอะไรครับ
เอาไข่สองฟอง
ไข่ไม่ไม่สองฟองแล้วลูก มีกี่ฟองไหนนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดครับ วันนี้น้องบีมจะมารีวิวไข่นะครับ ไข่ทั้งหมดที่ซื้อมานะ อย่าเพิ่งน้องบีมอย่าเพิ่งเปิดป้าให้พูดให้เพื่อนๆฟังก่อน ก็คือ ให้เขาเปิดไข่ก่อนป้าบอกเขาว่าน้องบีมเปิดไข่เดี๋ยวป้าถ่ายวิดีโอให้ และแต่น้องบีมต้องนอนนะ เล่นไข่เสร็จเรานอนกัน อ่าน้องบีมเปิดเลย อันนี้ไข่อะไรพูดให้เพื่อนๆฟังก่อน
ไข่ไข่สีเขียว
ใส่เขียวๆอ่ะเปิด ข้างในป๊าป๊าใส่ไอ้นี่ไว้ โปเกมอนแบบต่างๆ เนี่ย เปิดออกมาแล้ว เออไงอ่า ให้เพื่อนๆดูสิอืมอืม เต็มเลยฮะ เปิดไข่อ่า โอ้โห อ่าอ่าอ่าเปิดใบนี้ เปิดใบนี้มั่ง
พี่กันเอามา
ครับ
พี่กันเอามา
อ๋อพี่กันเอามา ตัวนี้พี่กันให้มาเหรอ เปิดใบนี้ลูก เปิดใบนี้เร็ว
นี่น่ารักเลย
อ่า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 รีวิวก่อนอ่ะ เป็นไง อ๋อไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ร้องคำราม
พาลงมา
อืมปาลูมาอ่า เมื่อเราเราจะเปิดใบอื่นได้ยังเพื่อนๆรอดูอยู่ โอ้โห เปิดสีเขียว เปิดช้าๆสิเพื่อนๆดูไม่ทัน ไหนตัวนี้ไดโนเสาร์เป็นไง โอ้โห เอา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 ขาเอาแขนยืดออกมาให้หมดก่อนบีมอย่าพึ่งนี่ นี่มันเขากางแขนได้ นี่ไง น้องบีมอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาทีละใบอ่าเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนแป๊บหนึ่งตัวเนี้ยยังไงเล่นยังไง เออ
กินกินไหมไหม
กินใบไม้อ่าไดโนเสาร์กินใบไม้ อ่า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 ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไงพูดด้วยสิเป็นไดโนเสาร์แบบไหน นี่ตัวนี้มีปีกนะที่น้องบีมถืออยู่นี่ โอ้โห บินได้โอ้โหบินสูงนะ อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าสู้กันแล้วสู้กันแล้วสีเขียวกับสีน้ำตาลสู้กันแล้ว โหควิดเลยเอาตัวสีเขียวควิดเลยบีม ควิดเลยควิดเลยเอาตัวสีน้ำตาลบินหนีแล้วบินหนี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  <laughs> บินหนีบินหนี อ่าพี่หมีช่วยพี่หมีเอาไปแอบพี่หมีเอาไปแอบพี่หมีก่อน
ทิ้งเลย
เอาทิ้งทำไมล่ะเอาเปิดใบสีเขียวใบใหญ่มั้งครับน้องบีม เปิดใบใหญ่บ้างลูก บีมเอามาวางตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว เอามาวางรวมกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวเปิดใบนี้ครับใบใหญ่สีเขียว อืม
หัวไปไหนอ่ะ
หัวมันหลุด เปิดใบนี้เพื่อนๆรอดูอยู่สีเขียวใบใหญ่ ให้พี่บีมเปิดดูมาดูกันพร้อมๆกันน้องบีมจะเปิดได้ไหมใบนี้มันจะแน่นหน่อยนะ อ่ะป๋าช่วยเปิดมาป๋าป๋าช่วยเปิดไว้ก่อน ให้น้องบีมค่อยๆดึงออกอ่ะอ่ะ เปิดได้ยัง <laughs> ยังเปิดไม่ได้ <laughs> ตั้งใจตั้งใจนั่นไงออกมาแล้วไหนกี่ตัวกี่ตัวนับนับให้เพื่อนๆดูก่อน กี่ตัวครับ
หนึ่ง
นับทีละตัวเลยนับเสร็จแล้วหยิบออกมา
สาม
สี่
สิบ
ห้าห้าตัว อ่ายังมีอีกนี้นะยังมีใบใสๆอีก หนึ่งฟองสองสามสี่ห้าฟองนะรวมที่น้องบีมถือ โอ้โหไหนเอาให้เพื่อนๆดูด้วยครับให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดูใกล้โอ้โหสวยไหม
สวย
ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอันเนี้ยน้องบีมรู้จักปะ
กันดู ดูสอง
พันธุ์อะไร พันธุ์อะไรครับ
มันอัพอะมากมันมันมากกว่า
มันอ้าปากมากลัวกันเนี่ย
มันมันดูเล็ก
เอามาเปิดใกล้ๆกล้องสิ
ว่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรไดโนเสาร์พันธุ์อะไร ไดโนเสาร์กิ้งก่าใช่ป่ะ
ไม่ใช่คิกะ
ก็หลังมันเหมือนกิ้งก่า แล้วแล้วมันพันธุ์อะไรบีมรู้พันธุ์อะไร พันธุ์อะไรครับไดโนเสาร์พันธุ์อะไร
ตัน
อ่ะอ่ะเปิดตัวต่อไปอ่ะเหลืออีกสามใบอ่ะเปิดเปิดให้ครบสามใบ อันนี้ล่ะพันธุ์อะไรไหนเอาออกมาดูให้เพื่อนๆดูสิ ไหนให้เพื่อนเอามาใกล้ๆกล้องสิครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นไงสวยไหม
สวย
อ่า อ่ะ เปิด ตัวนี้สีอะไรครับ
สีหนัก
สีดำในนี้ไดโนเสาร์ตัวตุ้นใช่ไหม
จุน
รู้ว่าตัวตุ้นเป็นไง โอ้ไหนดูสีสีอะไรอะ สีอะไรครับ
เขียว
สีเขียว โอ้ตอนนี้น้องบีมก็เปิดหมดแล้วนะไข่ไดโนเสาร์ดูสิเต็มที่นอนเลยน้องๆโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องเก็บไข่ก้าวเข้าที่กันเหมือนเดิมนะเดี๋ยวป๊าคงต้องเป็นคนเก็บแหละเพราะบีมคงไม่เก็บหรอก
น้องบีมเก็บสิลูกไหนลองเก็บสิ เก็บใส่ได้ไหม ไข่ดูอันไหนแม่
อ่ะเดี๋ยวน้องบีมเขาจะเก็บไข่เข้าที่อ่ะให้เขาเก็บก่อน
เก่งมาก
เฮ้
ถูกต้อง
เฮ้
แล้วบีมเก็บหมดนี่สิบนาทีนี้จะหมดหรือเปล่าเนี่ย
เก่งมากถูกต้องครับได้หนึ่งตัว
ให้แม่ช่วยดีกว่าให้แม่ช่วยอ่ะเก็บเสร็จให้แม่ช่วยเรียงไว้ให้เป็นระเบียบ
ใช่เหรอ ตัวนั้นเขาอยู่ในนั้นนะลูก หืม ใช่เหรอ เอ้ย
บีมอันนั้นตัวอะไร ไม่ใช่อันนั้นมันอยู่ไข่ใบสีเขียวนี่ ไข่ไข่นี้ใบลูกจำไม่ได้หรอก ไม่ใช่ลูก
ทำไมจะจำไม่ได้
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
แต่เขาแกล้ง เขาแกล้งทำไมเขาจะไม่รู้ เดี๋ยว
เอาออกมาเร็วมันผิดที่
ตัวปล่อย
จะเก็บมันเนี้ยไข่มัวแต่หัวเราะอยู่ได้
ขำไงขำแบบว่าใส่ผิดอัน อะไรเงี้ยก็เลยแบบข
การการเปิดไข่เซอร์ไพรส์ไข่ไดโนเสาร์ทำให้น้องบีมเปลี่ยนไปนะ
ำไดโนเสาร์หายไปตัวหนึ่ง ตัวสีเขียว
ตัวสีเขียวนั่นไง
ไม่ไม่ตัวสีเขียวที่อยู่ไข่ลูกสาว
เนี่ย มันมันว่างเปล่าใบหนึ่ง
เออเนี่ยไม่รู้เขาไปไว้ไหนอยู่ในห้องนี่แหละแต่คือหาไม่เจอตัวสีเขียววันนี้เขาเล่นกับยายเขาอะ ยังงงอยู่เลย
ไหนเก็บยัง
ฮัลโหล ให้
อันนี้ไข่ใบใหญ่เนาะอันเนี้ย
รู้ว่าตัวไหนตัวไหน แกล้งเห็นปะ
เครื่อง
แกล้งไง
โอ้โหเอาเอาเอาเนี่ย
ไหนยังปิดไข่ยังไม่หมดเลย เนี่ย
อ้าว
เสร็จแล้
เสร็จแล้วอ่ะ
ว
มามาจบคลิปก็เร็วจบคลิปก่อน
อยากเล่นไหม
เดี๋ยวจบคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
โอ้
อยากเห็นลูกอีก
ต้องพูดว่าไงครับ
ไม่อยากเห็นลูกอีก
จบคลิปแล้วต้องพูดว่าไงอะลูก
อยากเห็นลูกอีก
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าถ่ายให้
สามสองหนึ่ง อ่าสำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ไม่ถึงนอนแล้ว
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีคร
ไม่ ยังนอนไหม ยังแล้วไหม
บ๊ายบาย
นอั
บ
เร็ว
นแล้ว
อ๋อนอนแล้วบ๊ายบาย
น้องบีมบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
ไม่ฟัง
บ๊ายบายที่ที่หันไปมองดูสิ
อ่าง่วงแล้วนอนนอนนอนนะไหนนอนกกไข่ให้ดูด้วยนอนกกไข่
เอาไข่นอนด้วย บางทีก็บอกว่าให้เอาไข่มานอนด้วย